ค่าตัวน้องอ้ำนะ สร้างหนังได้หนึ่งเรื่องอ่ะ
ได้ซุปตามาเล่นต้องทุ่มทุนแค่ไหน คำถามนี้เท่งเถิดเทิงผู้กำกับหนังไม่ได้ตอบเป็นตัวเลขค่ะ เปรียบเทียบให้คิดกันเอาเองว่าค่าตัวน้องอั้ม พัชราภาสูงเท่าสร้างหนังหนึ่งเรื่องก็เท่านั้นเองอะนะคะ นอกจากได้นางเอกเบอร์ท็อปเป็นแม่เหล็ก อั้มยังได้ประกบคู่อนันดาเป็นครั้งแรกด้วย ในหนังทิดน้อยค่ะ เป็นแนวพีเรียดด้วยนะคะ ก็หวังให้หัวเราะทั้งน้ำตาค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้อั้ม พัชราภาตอบรับนะคะ ก็คืออ่านบทแล้วขำค่ะหัวเราะนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นตัดสินใจคืนจอเงินในรอบ เจ็ด ปีซะเลยค่ะ ก็สะท้อนว่ากว่าจะตกลงแสดงหนังหรือละครสักเรื่องได้ อั้มเนี่ยเลือกจากบทเป็นหลักเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อ่านบทแล้วชอบจริงๆ คือไม่สามารถพูดได้ยังไม่ต้องถามนะว่าบทยังไงแบบ มันก็เราก็ให้ให้พี่เท่งพูดดีกว่า แต่ของอ้ำมันรู้สึกว่าอ้ำชอบ ตอนแรกเราก็รู้สึกต่อต้านว่าเอ้ย เหมือนเดิมๆที่เราเคย อ่านไปอ่านมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วทำให้อ้ำแบบหัวเราะและอ่านจบภายใน แป๊บเดียวจบเลยอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย เราต้องทำงานแล้วนะ เพราะละครเรามีแต่ก็ยังรอให้เขาพูดเองแล้วกันอะไรเงี้ย ขอมาถ่ายหนังก่อนเพื่อให้เราปรับเวลา เพราะจากอ้ำนอนไม่เป็นเวลานะคะก็ขอปรับเวลาจากหนังก่อน
ส่วนอนันดาค่ะเห็นเล่นดราม่ามาเยอะ แต่กับบท comedy เต็มตัวครั้งแรก กลายเป็นว่ากดดันซะงั้นนะคะ ในบรรดางานแสดงที่เข้ามาช่วงนี้กดดันบทตลกในหนังเรื่องนี้ที่สุดแล้ว เพราะว่างานอื่นๆค่ะ ที่มีกระแสนะคะ หลังเปิดตัวแสดงนำนะคะ ก่อนหน้านี้มีซีรีส์รีเมคเกาหลี The World of the Married นะคะ เวอร์ชันไทย เนื้อหาร้อนแรงแบบนี้ค่ะ โหดูจากภาพนะคะ เรื่องครอบครัวและชีวิตคู่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็คงคอนเซปต์ดราม่าหนักๆค่ะ ก็ทางถนัดอยู่นะคะ แต่กับภาพยนตร์ที่กำลังจะเปิดกล้องเรื่องนี้กลายเป็นแนวตลกไปเลย คุณอนันดาบอกว่าหวั่นค่ะ กลัวจะเล่นไม่ถึงอยู่เหมือนกัน
ตอนส่งบทมาตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ ผมก็อย่างที่รู้กันอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทาง <laughs> อ่านไม่ออกด้วย
ตกใจเพราะอ่านไม่ออก
คือแค่แค่แปลกใจว่าทำไมถึงส่งส่งมาให้ผมอ่าน แล้วก็จริง ๆ ลึก ๆ แล้วเนี่ยผมอยากเล่นหนังตลก เพราะว่าทุกคนก็รู้จักผมจากหนังดราม่าซะส่วนใหญ่อะฮะก็เลยอยาก อยากลองดูแต่ว่าอ่านเสร็จนี่ก็คล้ายๆพี่อ้ำอะฮะก็ แบบฮาตลอด ทั้งทางเลยฮะ แล้วรู้สึกว่ามัน คือมันอาจจะนานๆทีได้อ่านอะไรแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่า เรื่องเรื่อง ความตลกในบทนะฮะ แต่ตื่นเต้นว่าแบบจะเล่นได้หรือเปล่า
อืมได้ได้สบายเลย
สาธุขอ
จากคิวงานของอนันดานะคะ ที่เมื่อถ่ายหนังของเท่งเถิดเทิงจบ ก็ต่อเรื่องใหม่ในเดือนมิถุนายนทันที พูดได้ว่าจากที่เคยเหงาๆค่ะอยู่บ้านแบบไม่มีงาน เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ตอนนี้งานเปิดกล้องถ่ายหนังและละครเนี่ยกลับคืนมาแล้วล่ะค่ะ ทุกคนเริ่มยิ้มได้แล้วนะคะ